อ่ะพอเราเดินมาทางนี้นะคะ ทุกคนเราก็มาดูเขาทำโรตีนะคะอันนี้ก็จะเป็นโรตีพม่านะคะ ทุกคนแล้วก็มีการผัดเส้นดูกระทะก่อนนะคะ ผัดแบบชำนาญการมากเลยทุกคนเนี่ยโอ้น่ากินน่ากินอ่ะ ดูเขาหับของไปขายอ่ะทุกคนอาโกอาโกเดียบรมียังแหละ อ่าเอพวกพี่มาตัวเราอยาก มาเล่าเลย ต้องเผา อ่าต่อน้ำอันนี้คือน้ำดื่มนะคะ ทุกคนว่ามีอะไรมีอะไรอะไรบ้างก็ไม่รู้นะตักดื่มตักดื่มอะไรคือ งงอยู่อ่ะตอนแรกนึกว่า เราเอานี่ไปกัดก็พอ เอออะไรข้าวโพดที่เขาเอามาจีนั่นเองนะคะ ทุกคนแล้วก็มาสะดุดตาสาวสวยคนนึงอ่ะไม่รู้ว่าเขามาซื้ออะไร เอ้ยสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ เราเจอเพื่อนละอ่ะเดี๋ยวเจอเพื่อนใหม่ในงานในถนนคนเดินอาถามหน่อยชื่ออะไรชื่ออะไร สวัสดีค่ะโอ้ยขอบคุณ ตอนนี้นะคะทุกคนก็เวลาประมาณหกโมงเย็นนะคะน้องมนก็จะไปเดินเที่ยวถนนคนเดินนะคะ ที่น้องมนพักอยู่ตรงนี้นะคะ ก็คือเอ่ออยู่ใกล้ๆกับพระเจดีย์สุเลนะคะ ทุกคนเอ่ออยู่ที่ถนนสุเลนะคะ เราก็จะ เอ่อไปเดินถนนคนเดินเที่ยวหน่อยนะคะ ว่ามีอะไรบ้างตื่นเต้นมากเลยนะคะ ทุกคนก็คือเมื่อกี้เราไปตลาดนะคะ ทุกคนสนุกสนานมากเลยชอบแบบเที่ยวอะไรดูไปเรื่อยๆนะคะ ทุกคนมีของโบราณแบบเยอะมากในตลาดนะคะ แต่ว่าเรายังไม่เจอคนที่จะร่วมเดินทางกับเราเลยนั่นเองนะคะ ทุกคนเดี๋ยวเราก็จะไปเดินถนนคนเดินนะคะ ทุกคนไปดูว่าตรงนั้นมีอะไรกินบ้างนะคะ อันนี้ก็ตอนเย็นแล้วน้องมนต์ก็จะไปดูว่าเอ่อที่ตรงนั้นอ่ะคนเยอะมากแค่ไหนนะคะ ในเย็นนี้เดี๋ยวเราก็ไปเที่ยวชมบรรยากาศกับน้องมนต์เลยนะคะ ไปเลยค่ะ เดี๋ยวเราออกไปเดินเที่ยวถนนคนเดินดีกว่านะคะ ทุกคนน้องมนต์ก็ไปคนเดียวอีกแล้วนั่นเองนะคะ ก็เหงาเงาหน่อยก็ไม่เป็นไรนะคะ ทุกคน ไปดูว่าตรงนั้นมีอะไรกินบ้างนะคะ อ่ะตอนนี้นะคะ ทุกคนน้องมนต์ก็ได้ออกมาเดินนะคะทุกคนคุณลมแรงมากนะคะ ก็เหมือนแบบคล้ายๆเหมือนฝนจะตกอะแต่ไม่รู้ว่าฝนจะตกไหมนะคะ ที่ย่างกุ้งอะคือลมแรงมากๆเลยนะคะ ทุกคน อ่ะไปเที่ยวถนนคนเดินแป๊บหนึ่งนะคะ น้องมนต์ก็ออกมาเดินอยู่ข้างนอกตรงนี้นั่นเองนะคะทุกคน ทางนู้นก็จะเป็นถนนคนเดินนะคะเอ่อเดี๋ยวเราก็จะเดินเที่ยวกัน เนี่ย เวลาประมาณห้าโมงหกโมงแล้วนะคะ แต่ก็ยังพระอาทิตย์ยังขึ้นยังไม่ตกเลยนะคะ ทุกคน โอ้ลมแรงมากเลย คือเหมือนกับ <laughs> เหมือนกับคล้ายๆว่าเราอยู่ในฤดูฝนแล้วลมมันกระโชกแรงๆอย่างนั้นนะทุกคนดูเหมือนตัวเราจะปลิวแล้วนะเนี่ย เออ นะทุกคนพอเราออกมาถึงปากซอยนะคะ ก็คือแต่ละคนที่เขาเลิกงานมานะคะ เขาก็จะมายืนรอรถเมล์อะไรอย่างนี้ รถเมล์ที่นี่นะคะ ทุกคนเอ่อราคาประมาณสาม สามร้อยนะคะสามร้อยจัดนั่นเองนะคะ ทุกคนถูกมากนะคะ ดูเกิดอุบัติเหตุทุกคนก็คือเขาเปิดเปิดประตูแล้วทีนี้รถเมล์มาก็จ้วงเลยนะคะนะ ประตูไปแล้วหนึ่ง คือเวลาขับรถอะทุกคนอะเขาเขามักจะแบบนี้นะคะ ทุกคนก็คือติดติดกันแบบนี้เลยอะเนี่ยเกิดอุบัติเหตุง่ายมากเลยนะแบบเนี้ย น่ากลัวนึกว่าเสียงอะไรตกตกตก เนี่ยดูสิ ประตูไปแล้วประตู ตอนนี้นะคะ เราก็มาเดินเที่ยวถนนคนเดินนะคะ ทุกคนที่อยู่ข้างๆถนนทางนี้นะคะ เดี๋ยวเราดูว่าตรงนี้เขามีทำอะไร คืออันเนี้ยดูเขาทำนะคะทุกคนเขาทำแบบน่ากินสุดๆเลยนะคะทุกคนไม่รู้ว่าเขาขายอะไร ยาเป็น นะคะ ค่ะ อ๋อ เนี่ยเป็นคน ราคาค่ะ เนี่ยเขาบอกว่าขายตัวละสองพันจานเราต้องชิมดูก่อนนะคะทุกคนเราต้องชิมดูนะ ตัวเดียวเองเด้อตัวเดียวเด้อ ตัวเดียวเด้อพี่น้องเราได้กินแค่ตัวเดียวคือสองพันจานเด้อค่ะ อ๋อเขาเวลาเราซื้อเสร็จใช่ไหมคะทุกคนเขาก็จะเอามาตัดตัดตัดแล้วก็เอามาเขาเรียกอะไรอ่ะเอามายำอีกทีนึงอ่ะเออเดี๋ยวเราต้องเอาไปชิมเราต้องชิมนะคะ อันนี้ก็จะเป็นอาหารพื้นบ้านของ เอ่อของพม่าเหมือนกันนะคะทุกคน ใช่ปะ อ่ะพอเราเดินมาทางนี้นะคะ ทุกคนเราก็มาดูเขาทำโรตีนะคะอันนี้ก็จะเป็นโรตีพม่านะคะ ทุกคนแล้วก็มีการผัดเส้นดูกระทะก่อนนะคะ คือเราเข้าได้เป็นคนเลยนะหนึ่งคนคือเข้าได้นอนได้คือให้เขาผัดได้เลยอะ <laughs> เนี่ยทุกคนคือเหมือนกับจะน่ากินมากเลยนะ เดี๋ยวเราต้องเราดูเราดูเขาผัดเส้นแป๊บหนึ่งทุกคนคือน่ากินอะ เขาใส่อะไรอะไรบ้างก็ไม่รู้อะ อ่าดูเขาผัดแบบชำนาญการมากเลยทุกคนเนี่ยโอ้น่ากินน่ากินอ่ะ เริ่มเยอะๆละก็ ฮะ ปะตะปะกันละ ตะบอยโอ
没有辣的是。
เอ่อဆက်ဆက်လည်းမျိုးရှိလားဆက်ဆက်လည်းမျိုးရှိလားငရုတ်သီး可以啊，你要吗？好香的哦。อ่าตรงนี้นะคะทุกคนเออเขาบอกว่าหนึ่ง หนึ่งจานเนี่ยสี่พันอะไรอย่างงี้สี่พันจานนะ ดูแต่มันหอมมากเลยนะพอตอนแรกๆอ่ะเหมือนกับว่าเขาใส่เวลาใส่น้ำปลาจะไม่ค่อยเท่าไหร่แต่พอผัดไปผัดมานะคะทุกคนคือหอมมากๆนั่นเองนะคะเนี่ยรสชาติ คือเหมือนอ่ะโอ้น่ากินมากเลยอ่ะ ดูเขาหับของไปขายอ่ะทุกคนอาโกอาโกเตียบเมียยังแหละ นะเอ๋พ่อไปมาตัวเราอยาก เอ๋เอาเอาเราปิดถนนเขานะคะทุกคนคืออยากกินขนุนอ่ะเดี๋ยวถามขนุนก่อน
หอมมาหอม
มาเล่าเลย ตรงเขา สามพันจานนะคะทุกคนเออผีแต่อ๋อ
你要找好一点的。
อันนี้สามพันจานนะคะทุกคนเดี๋ยวเราจะเอา เอาสองอัน หอมมากเลยเดินผ่านคือมันต้อง
来给多少？三瓶呀，那这里有好便宜。
อ่าลูก
<laughs> 走，
อ่ะเดี๋ยวต่อไปเราเดินเที่ยวต่อไปนะคะทุกคน
走吧，去那边，
เออ
好多人啊！
เดี๋ยวเราไปเดินเที่ยวกันนะคะ คือ เราจะ เดินเที่ยวแล้วก็ไปดูว่ามีอะไรกินบ้างซึ่งเราก็ซื้อไปเยอะแยะแล้วนั่นเองนะคะทุกคนคือเราก็ยังจะเดินเที่ยว มืดแล้วนะเนี่ยอันนี้เวลาสิบเก้านาฬิกานะเราเดินเที่ยวประมาณสามชั่วโมงแล้วว่าได้ เดินเที่ยวสามชั่วโมงคือเราก็ยังเดินได้อีกนะโอ้ยตรงนี้ไงที่เขาสระผมอ่ะ
哦，好看那个。
อ่าต่อน้ำอันนี้คือน้ำดื่มนะคะทุกคนว่ามีอะไรมีอะไรอะไรบ้างก็ไม่รู้นะ อ๋อเอที่หาไปไปเยเลย ฮะ
耶嘞，
ความมวย แต่ความมวย
那没啥。
อ๋อแตงแตงหอมไหม แตงหอมอันนี้อันนี้คืออันนี้คือน่าจะเป็นน้ำสับปะรดนะคะทุกคนก็คือเขาใส่เป็นกะละมังใหญ่ๆแบบนี้เลยนะคะแล้วก็ใส่น้ำแข็งเป็นก้อนใหญ่ๆอย่างนี้เลยแล้วก็ตักตักดื่มกันเป็นแก้วๆอย่างเงี้ยตอนแรกนึกว่าตอนแรกนึกว่าเขามาดื่มอะไรกันแล้วก็เห็นยืนอยู่แล้วก็ <laughs> ตักดื่มตักดื่มอะไรคือ งงอยู่อ่ะตอนแรกนึกว่า <laughs> เขาขายอะไรก็ไม่รู้
น้ำเจียมฮะ
เออน้ำจิ้มเหมือนเบี้ยวจะซื้อใครกินนั่นน่ะมือละ
เขาก็จะโลตาด้วยมัน
เนี่ยมันคือนั้น โอ้แต่ก็น่าดื่มอยู่นะเนี่ยเขาก็ขายเป็นแก้วๆเนี่ยซื้อเสร็จแล้วก็ก็ดื่มเป็นแก้วอย่างนี้เลยนะคะทุกคน แต่ค่อยมาเล่าแล้ว ตะค่อยไปเล่าเลย ในยะอ๋อ แก้วหนึ่งสองร้อยจัดนั่นเองนะคะทุกคนเออเราเรายังไปฮะ อ๋อมาเรียเนี่ย เต้ากล้องตะโลโลแม่นะเนี่ยเขาเวลาเขาขายเขาต้องเคาะเคาะอย่างงี้ด้วยนะเขาว่าเดี๋ยวไม่ไม่มีคนเข้าเขาว่างี้ต้องเคาะเคาะมันก่อนเอา
没好多啊，
เออเออจะเป็นอย่างไรวะเออนี่ค่ะอยู่คืออะไรอ่ะ
对没？
อ๋อหนอค่ะทุกคนหนอ
哎呀，
เดินมาโล เอาคนเยอะมากเลยนะคะทุกคนเราก็เดินเที่ยวกันไปคือตรงเนี้ยมันมีทั้งอาหารสุกอาหารเอ่อเขาเรียกอะไรอ่ะอันนี้นี่อันนี้คือกับข้าวของคนพม่านะคะทุกคนอันนี้คืองาปี้นะคะงาปี้เยโจเขาบอกอ่าเขา งาปี้เยโจนะคืองาปี้นะคะทุกคนแล้วก็ผักเคียง อ่าอ่าผักเครื่องเคียงเครื่องเคียงนะคะทุกคนก็จะมีแบบอย่างนี้เลยก็สามารถเอาไปจิ้มกับงาปี้เยโจเมื่อกี้นั่นนะคะทุกคนคือเราอ่ะอยากกินแค่อันนี้ก็พออ่ะเราเอานี่ไปกัดก็พอ คือมันน่ากินอ่ะน่ากินเอออ่ะใช่ คือมันน่ากินมากๆเลยนะทุกคนเดี๋ยวน้องมันจะเดินเที่ยวแป๊บนึงนะคะเออแล้วก็คนก็เยอะมากด้วยนะถนนคนน่าสนใจดีนะคะทุกคนเดี๋ยวเราเดินเที่ยวแล้วเดินชมบรรยากาศในนี้นะคะว่าเป็นไงบ้างอ่า เราเรามาดูตรงนี้นะคะทุกคนว่าเขาทำอะไรเนี่ยเนี่ยเนี่ยคืออันนี้ก็คือ เอ่ออะไรข้าวโพดที่เขาเอามาจีนะเองนะคะทุกคนแล้วก็มะเขือจีนะมะเขือจีอ๋อนี่ไงเขาจีตรงเนี้ยอ๋อ จีตรงนี้นี่เองปริมีย่างแหละ
ဒါတဖူရှိရမိုက်ဒါကြောင့်တလုံးတစ်ထား
ตะลงตัดเท้า
ဟုတ်
อาแทอาแทมา หัวเดแท้ล่ะ เออปลาเลย อืมไงยกตีเลยปลาเลยปลาเลยแท้ล่ะ
မ ပအောင်မပအောင်
ดิมโยไปซ่าล่ะ
အဲအဲ့လိုမျိုးတော့တုတ် စားရတာ
อ๋อ ใช่หมายถึงที่เที่ยวอะไรเจ้านี้อ่ะ
ရိုးရိုးတုတ်စားရ
อ๋อ เขาบอกว่ากินแบบนั้นได้เลยนะทุกคนคือไม่มีทรงเครื่องไม่มีอะไรเลยนะแต่ว่าเราก็ ไม่ไม่เราขอเดินเที่ยวดูแป๊บหนึ่งนะคะทุกคนนะนี่ก็คือกับข้าวนะ ส่วนมากก็จะเป็นเอ่อกับข้าวของที่พม่านะคะทุกคนแล้วก็มีเครื่องเทศอันนี้เครื่องเทศที่น่าสนใจมากๆนะคะเครื่องเทศ ดูอันนี้มีเป็นเขาเรียก อันนี้อันนี้น่ากินนะ อันนี้และแพตโต้นะคะทุกคนที่เขาเอามาขายเป็นหม้อๆอย่างนี้เลยนะเราต้องเอาเราต้องเอาถั่วทางนี้นะคะทุกคนมาผสมกับเอ่ออันนี้คือชานะคะชาที่เขาหมักเสร็จเรียบร้อยนะคะทุกคนต้องเอามาใส่ผสมกันนะคะแล้วก็เอาไปยำนั่นเองนะคะทุกคนก็จะอร่อยมากๆนั่นเองนะคะ อ่าเดี๋ยวน้องมนก็จะเดินเที่ยวแป๊บนึงเอาเราสะดุดตาสาวสวยคนนึงอ่ะไม่รู้ว่าเขามาซื้ออะไร เอ้ยสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ เราเจอเพื่อนละอ่ะเดี๋ยวเจอเพื่อนใหม่ในงานในถนนคนเดินอาถามหน่อยชื่ออะไรชื่ออะไร สวัสดีค่ะอุ้ยเขาพูดภาษาไทยได้เลยนะเนี่ยชื่ออะไรเอ่ย ชื่ออะไรมินจื้อ
亲亲。
ชิงชิงเขาเป็นคนเออเขาเป็นชนเผ่าว้านะคะ ทุกคนแต่ส่วนมากเขาอยู่ที่เขาบอกว่าเขาอยู่ที่เมืองลามานานนะคะ ทุกคนแล้วก็เขาก็เพิ่งมาเที่ยวอะไรอย่างเงี้ย你你一个人来来这里玩的吗？
对，我一个人来。 <laughs>
你还要去那里吗？
过来这边吧。
你你还要去那里吗？
对，干嘛呢呀？
<laughs> 柬埔寨，哦，我也去那边，我也一个人来的，那我们一起去可以吗？
可以呀。
<laughs> อ่าเอาเป็นว่าเราได้เพื่อนใหม่เรียบร้อยนะคะ ทุกคนเออเขาบอกว่าเขาจะไปกัมพูชานะคะ น้องมนต์ก็จะไปกัมพูชาก็คือเราก็ได้มาเจอกันที่นี่นั่นเองนะคะ เดี๋ยวเราจะ
ไปมาเดี๋ยวนี้
เดี๋ยวเราจะพาเขาเออเดินเป็นเพื่อนร่วมทางกับเรานั่นเองนะคะ ทุกคน <laughs> 好多人又走不了，走走不了了。อ่าเอาเป็นว่าเราได้เพื่อนร่วมทางอย่างเป็นทางการนะคะ
好多人啊！
ทุกคนก็คือเราจะได้ไปเดินเที่ยวกันนะ你你要去玩吗？要去搞什么？啊？你要去玩是吗？
我去要找男朋友。
<laughs> 哦，你有男朋友了吗？我还不知道啊。哎，我还没有男朋友啊。
找小帅哥，去找帅哥。
去去找帅哥吗？找个我，找个我一个可以吗？我还我还没有男朋友，还找不到帅哥。
可以。
อ่าอ่าเอาเป็นว่าเราเราได้เพื่อนใหม่แล้ว เราก็เดินเที่ยวกันแป๊บนึง
不对那咱们男的咱
你你要要喝吗？
是是。
อ่าเห็นเขาเขาบอกว่าอยากอยากชิมดูนะคะ ทุกคนอ่ะ
什么味道啊？
ตีหาปลาเยแล้วเย้นี่มาเลยตีหาปลาปลาเยเลยจอกจอจอกจอ
这这把掉了么地方？
你要吗？你要那一个吗？我我想喝水。
哎，
我来อ่าเนี่ยกินก็คือเขาก็ตัก เอะอาคูไปเต้าไหมเลยอ้าว啊，你喝下好好喝吗？怎么样？它味道怎么样？ <laughs> 它味道怎么样嘛？好喝吗？香吗？
你喝看一点嘛。
เออเออ好香的好香的
哎，不好喝。
<laughs> 不好喝ก็คือมันเป็นน้ำอะไรนะเขาเรียกว่า อืมเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ
你吃看嘛。
อืมเราไม่想喝
มากินมามาวันนะ
<laughs> อร่อยไหมอร่อยไหม
มาลอย
ไม่อร่อยไม่อร่อย <laughs> คือเขาบอกเขาเขาอ่ะอยากอยาก
你当好这个，
อ่ะเขาเขาอยากเนี่ยเอะ
สองปากห้า
เออเนี่ยแก้วละแค่สองร้อยจัดนั่นเองนะคะ ทุกคนก็จะอร่อยอร่อยน่ากินน่ากินแบบนั้นเลยนะคะ แล้วก็ตรงนี้เขาก็มีกินอ่าเนี่ย 你你在那你你在那里住吗？现在？
宾馆，我跟你一起住。
<laughs> 啊？<laughs> 给我一起住อ้าวก็ก็คือเขาอะพักอยู่ทางนู้นนะคะ ทุกคนก็เขาล้อเล่นนะคะว่าจะจะพักกับน้องมนอะไรอย่างงี้อะไรอย่างงี้ก็คือเขาก็เช่าห้องอยู่แถวแถวๆพวกนี้แหละนะคะ ทุกคนน้องมนก็พักอยู่แถวแถวๆเอ่อใกล้ๆกับวัดเอ่อซูเลนะคะ ทุกคนก็อยู่ไกลกันนิดนึง แต่ว่าเราก็จะนัดกันไปเที่ยวนะคะ ไปเที่ยวในย่างกุ้งนั่นเองนะคะ ทุกคนก็คือเขาก็เป็นคนมาเดินทางมาเที่ยวคนเดียว เราก็เดินทางมาเที่ยวคนเดียวก็มาเจอกันก็พากัน พากันทัวร์ไปเลยเอาไปเลยนะคะ ทุกคนเที่ยวตั้งแต่ย่างกุ้งจนถึงกัมพูชาเลยนะคะ เอาเข้าไปนะคะ ทุกคน เดี๋ยวน้องมนก็จะขอปิดกล้องอย่างเป็นทางการนะคะ ทุกคน <laughs> เดี๋ยวน้องมนขอตัวลาไปก่อนนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe น้องมนด้วยนะคะ
สวัสดีครับ
เพื่อเป็นกำลังใจในการไปทำคลิปต่อๆไปได้เองนะคะ ทุกคน สวัสดีค่ะ บ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย ค่ะทุกคนเราก็ขึ้นมาอยู่บนสะพานลอยนะคะ ทุกคนของเอ่อในตัวเมืองย่างกุ้งนะคะ เนี่ยมากับเพื่อนด้วยนะคะ ขอเข้าไปนะคะ เอ่อรอบวัดพระสุเอ่อรอบเจดีย์